คุณรู้ไหม นักวิทยาศาสตร์อ้างว่าวิธีที่สมองของคุณรับรู้และวิเคราะห์ข้อมูล เปิดเผยบุคลิกภาพของคุณได้มากมาย ดูภาพลวงตาแต่ละภาพเหล่านี้เป็นเวลา สองถึงสาม วินาที สิ่งที่คุณเห็นเป็นอย่างแรกบอกได้มากมายว่าคุณเป็นคนยังไง มาเริ่มกันเลยดีกว่า ภาพที่หนึ่ง หากสิ่งแรกที่คุณเห็นคือต้นไม้ คุณมักจะใส่ใจกับรายละเอียดมากเกินไป แต่คุณเก่งในการเข้าใจถึงอารมณ์ของคนอื่น มันทำให้คุณเป็นคนที่มีไหวพริบ เห็นอกเห็นใจ และหากคุณเห็นคู่รักหันหน้าเข้าหากัน คุณมีตรรกะ ใจเย็น และมีเหตุผล คุณรู้วิธีใช้เหตุผลกับผู้คน แม้ว่าพวกเขาจะอารมณ์เสียหรือกังวลใจอยู่ ภาพที่สอง ถ้าหากคุณเห็นรถในรูปนี้ แสดงว่าคุณรักอิสรภาพ คุณชอบให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามแผนของคุณ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเรื่องยากสำหรับคุณ เมื่อคุณต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ถ้าหากคุณคิดว่าเป็นผู้ชายถือกล้องส่องทางไกล คุณมักจะไม่ใส่ใจกับรายละเอียดมากเกินไป แต่คุณจะมุ่งเน้นไปที่ภาพรวม แต่บางทีคุณอาจจะสังเกตตัวอักษร เอ ก่อน ถ้าอย่างนั้นคุณก็มีความสามารถที่หายากในการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่ทันสังเกต คุณมีสัญชาตญาณที่เฉียบคม และคุณก็เป็นคนชอบคิดนอกกรอบ ภาพที่สาม หากสิ่งแรกที่คุณเห็นคือภาพนิ้วโป้งสองนิ้ว แสดงว่าคุณเป็นผู้นำที่ดี และเป็นผู้วางแผนจัดการที่ยอดเยี่ยม คุณพร้อมที่จะรับผิดชอบ และเข้าใจว่าการกระทำของคุณจะมีผลอะไรบ้าง แต่ถ้าหากคุณเห็นการระเบิดก่อน แสดงว่าคุณมีบุคลิกที่เห็นแก่ผู้อื่น คุณสนใจผู้คน แถมคุณยังต้องการช่วยเหลือพวกเขาด้วย และนี่คือภาพที่สี่ หากคุณสังเกตเห็นลิงก่อน นั่นแหละตัวจริงของผม ล้อเล่น <laughs> คุณเป็นคนอิสระ และการมีพื้นที่ส่วนตัวสำคัญกับคุณมาก แต่ถ้าสิ่งที่คุณเห็นคือเสือ คุณเป็นคนกล้าเสี่ยง คุณเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณพยายามมากพอ ห้า หากสิ่งแรกที่คุณเห็นคือต้นไม้หลายต้น คุณอยู่หน้าพระอาทิตย์ตก แสดงว่าคุณเป็นคนเข้าใจง่ายและสบายๆ หากคุณเห็นใบหน้าของแมว แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น คุณยึดติดกับการตัดสินใจของตัวเอง และคุณก็มุ่งหน้าไปยังเป้าหมายเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ภาพที่หก สำหรับรูปนี้ หากสิ่งแรกที่คุณเห็นคือภาพโครงหน้า แสดงว่าคุณน่าจะเป็น introvert คุณไม่ชอบปาร์ตี้ที่มีเสียงดัง มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ถ้าคุณเห็นนักเป่าแซกโซโฟน แสดงว่าคุณเป็นคน extrovert คุณชอบการเข้าสังคม และผู้คนต่างๆ ก็อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณมาก แต่อย่าลืมพักผ่อนนะ เพื่อป้องกันไม่ให้ burnout เจ็ด หากคุณเห็นธรรมชาติในภาพนี้ ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆ ในขณะนี้คุณไม่ชอบการทำอะไรเป็นกิจวัตร และเลือกที่จะทำกิจกรรมต่างๆของคุณสลับกัน ด้วยวิธีนี้คุณจะไม่ทำสิ่งเดิมๆติดต่อกันหลายวัน หากคุณสังเกตเห็นใบหน้าที่ซ่อนอยู่ด้านล่างของเฟรมในภาพนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีระเบียบ คุณพบว่ามันยากที่จะใช้ชีวิตโดยไม่มีแผน มันทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย แปด ถ้าคุณเห็นม้าลายชัดเจนมาก แสดงว่าคุณชอบพูดคุย และสนุกอยู่กับการอยู่ท่ามกลางผู้คน การทำความรู้จักคนใหม่ๆเป็นงานอดิเรกของคุณ คุณไม่ชอบทำกิจวัตรที่น่าเบื่อ แต่หากคุณเห็นสิงโตโดดเด่นอยู่ในภาพ คุณชอบวิถีชีวิตที่สงบสุข คุณชอบใช้เวลาดีๆกับเพื่อนๆที่ไว้ใจได้เพียงไม่กี่คนและครอบครัว มากกว่าการอยู่กับคนจำนวนมากเกินไป มันทำให้คุณหมดเรี่ยวแรง ซึ่งนั่นทำให้คุณหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด เก้า หากคุณเห็นใบหน้าในภาพนี้ แสดงว่าคุณเข้าถึงได้ง่ายและผ่อนคลาย ผู้คนรู้สึกว่าคุณห่วงใยพวกเขา นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขามักจะเล่าปัญหาให้คุณฟัง แต่ถ้าสิ่งแรกที่คุณเห็น คือคนโบกไม้กายสิทธิ์ใส่คนคุกเข่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ต้องทำให้ดีกว่าคนอื่นๆ สิบ ถ้าเห็นแมวโดดเด่นในภาพนี้ คุณอาจจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ผู้คนรู้ว่าพวกเขาพึ่งพาคุณได้ ในขณะเดียวกัน คุณก็มักจะเก็บความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองไว้เป็นอย่างดี แต่ถ้าคุณเห็นใบหน้า คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คุณรักการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และสัญชาตญาณที่เฉียบแหลมของคุณ ก็ช่วยให้คุณสามารถหาโอกาสได้ทุกๆที่เลยล่ะ และหากสิ่งแรกที่คุณเห็นคือหน้าผา คุณเป็นคนที่สามารถจัดการปัญหาได้ทุกปัญหา ซึ่งเป็นผลมาจากการมองโลกในแง่ดีของคุณ ภาพที่ สิบเอ็ด เป็นแมวตัวใหญ่และจริงจังในภาพหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้น คุณเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง คุณมองเห็นภาพรวมและช่วยให้จัดการกับปัญหาได้ แต่ถ้ารูปหนูดึงความสนใจของคุณ คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี คุณพยายามหาสิ่งที่เป็นแง่บวกในทุกสถานการณ์ และส่วนใหญ่คุณก็จะประสบความสำเร็จซะด้วย สิบสอง หากคุณเห็นใบหน้าของผู้หญิงในภาพนี้ คุณมักจะพึ่งพาสัญชาตญาณของคุณ และมันก็จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง คุณยังใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกรอบตัวคุณอีกด้วย แต่ถ้าคุณโฟกัสไปที่ดอกไม้ล่ะ ถ้าอย่างนั้น คุณเป็นคนที่มักรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรให้ช้าลงบ้าง และผ่อนคลายท่ามกลางธรรมชาติ สิบสาม ถ้าใบหน้ากลมน่ารักเป็นสิ่งที่คุณสังเกตเห็นก่อน แสดงว่าคุณเป็นคนที่อ่อนไหวและเป็นมิตร คุณไม่ชอบความขัดแย้ง และพยายามจัดการกับความไม่ลงรอยกันด้วยสันติวิธี แต่หากคุณให้ความสนใจกับนกสองตัว คุณเป็นคนที่ร่าเริงและเป็นมิตร คุณชอบพบปะผู้คนใหม่ๆ สิบสี่ ถ้าหากคุณเห็นช้าง แสดงว่าคุณยืนหยัดอยู่ข้างเพื่อน และเคารพครอบครัวของคุณ ผู้คนชอบบุคลิกที่เป็นมิตร และความมีน้ำใจของคุณ พวกเขายังซาบซึ้งที่คุณเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย แต่หากคุณพุ่งเป้าความสนใจไปที่หมู่บ้านเล็กๆ คุณค่อนข้างเป็นคนหัวโบราณ คุณชอบวิถีชีวิตที่สงบและเรียบง่ายมากกว่าความวุ่นวายในเมือง สิบห้า ถ้าเสาดึงดูดความสนใจของคุณ แสดงว่าคุณให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและความปลอดภัย มันอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับคุณที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซน แต่หากคุณเห็นภาพคนสองคนปรากฏขึ้น ชีวิตของคุณไม่เคยจืดชืดเลย คุณอยากรู้อยากเห็น ชอบการผจญภัยและพร้อมที่จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมได้ในพริบตา แต่ถ้าถามว่ามีใครกระพริบตาน่ะหรอ อ่า ไม่เล่นดีกว่า ผมว่ามุกมันแป๊กกันนะ <laughs> สิบหก หากคุณสังเกตเห็นผู้หญิงก่อน แสดงว่าคุณชอบวิเคราะห์และรอบคอบ คุณมักเอาการเอางาน ซึ่งทำให้บางคนเข้าใจผิดคิดว่าคุณเป็นคนจิตใจเย็นชา แต่หากคุณเห็นชายชราในแวบแรก คุณเป็นคนที่อ่อนไหวและมีเมตตา คุณยังมีความคิดสร้างสรรค์และมีทักษะทางศิลปะอีกด้วย สิบเจ็ด คุณเห็นจระเข้สองตัวหันหน้าเข้าหากันใช่ไหม ถ้างั้นคุณก็มักจะพยายามควบคุมทุกสถานการณ์ในชีวิตอยู่เสมอ แต่หากคุณสังเกตเห็นนกเป็นสิ่งแรก แสดงว่าคุณเป็นคนที่ไม่รังเกียจที่จะทำตามคำแนะนำจากคนอื่น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะ แต่คุณเป็นคนที่พร้อมจะประนีประนอมเสมอ สิบแปด ถ้าคุณให้ความสำคัญกับใบหน้าของผู้หญิงก่อน นั่นหมายความว่าสมองซีกขวาของคุณพัฒนาได้ดีกว่าซีกซ้าย คุณเป็นคนที่มีทักษะด้านศิลปะและมีความฉลาดทางอารมณ์สูง แต่ถ้าคุณเห็นผู้ชายเล่นแซกโซโฟน นั่นหมายความว่าสมองซีกซ้ายของคุณพัฒนาได้ดีกว่า ตรรกะคือจุดแข็งของคุณ คุณเก่งในด้านคิดวิเคราะห์และเรื่องตัวเลข สิบเก้า หากคุณเห็นจระเข้ก่อน คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนเอาการเอางาน และต้องการหลีกเลี่ยงความเสี่ยง บางครั้ง คุณมักจะให้ความสำคัญกับสิ่งเชิงลบที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ เพราะงั้นอย่าลืมพักผ่อนและสนุกกับชีวิตบ้างล่ะครับ หากคุณสังเกตเห็นเรือที่มีคนสองคนแล่นไปตามแม่น้ำ คุณเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดอย่างมาก คุณมีบุคลิกที่สร้างสรรค์ และสามารถหาทางออกจากสถานการณ์ที่ยุ่งยากได้เสมอ ยี่สิบ หากคุณเห็นหญิงสาว คุณมีนิสัยร่าเริงและมองโลกในแง่ดี คุณมองเห็นข้อดีของสิ่งต่างๆ แต่บางครั้ง คุณก็อาจจะเป็นคนหุนหันพลันแล่นเกินไป หากคุณสังเกตเห็นหญิงชราก่อน แสดงว่าคุณมีประสบการณ์ชีวิตมากมาย ซึ่งช่วยให้คุณสามารถมองสถานการณ์จากมุมมองที่หลากหลายได้ ยี่สิบเอ็ด คุณเห็นเป็ดก่อนใช่หรือเปล่า กาบกาบ งั้นคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีสัญชาตญาณที่แม่นยำ เต็มไปด้วยจินตนาการ แต่หากสิ่งแรกที่คุณสังเกตเห็นคือกระต่าย แสดงว่าคุณมีทักษะการวิเคราะห์ที่โดดเด่น คุณน่าจะเก่งในด้านการเขียน อ่าน และคิดวิธีแก้ปัญหาทุกอย่างอย่างมีเหตุผล ยี่สิบสอง หากคุณเห็นกระรอก คุณวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้ดีมาก การคิดเชิงตรรกะของคุณ ช่วยให้คุณประมวลผลข้อเท็จจริง และพบวิธีแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วจนน่าอัศจรรย์ แต่หากสิ่งที่คุณเห็นในตอนแรกคือเป็ด คุณมองเห็นแง่มุมที่สร้างสรรค์จากสิ่งต่างๆได้ดี ยี่สิบสาม คนส่วนใหญ่มองเห็นกบในภาพนี้ทันที หากคุณเป็นหนึ่งในนั้น คุณมั่นใจในตัวเองซึ่งนั่นทำให้คุณผ่อนคลาย คุณสื่อสารกับผู้อื่นอย่างตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์และจริงใจ แต่ถ้าหากคุณเห็นม้า คุณมักจะพยายามมองให้ลึกถึงความหมายที่ลึกซึ้งของสิ่งต่างๆ คุณมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง และไม่ว่าใครจะพูดอะไร ก็ไม่อาจจะเปลี่ยนใจคุณได้ ยี่สิบสี่ หากสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของคุณเป็นอย่างแรกคือเชิงเทียน คุณเป็นคนที่มักจะมองสถานการณ์โดยรวมเป็นปกติ และหลังจากได้เห็นภาพรวมแล้วเท่านั้นคุณถึงจะเริ่มลงมือทำ แต่ถ้าคุณสังเกตเห็นใบหน้าสองหน้าก่อน แสดงว่าคุณมีความสามารถในการจดจ่อกับรายละเอียด มันเป็นเรื่องสำคัญกับคุณอย่างยิ่งในการอยู่ท่ามกลางผู้คนที่คิดบวก และขอการสนับสนุนจากพวกเขา